Trap Member ของเราในเดือนนี้ผมขอบคุณคุณพจน์พิสนภู คุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณ Dark Horizon คุณลาซีฟซี คุณแบ็คแคสไลเดอร์ คุณสกายเลดคุณชนานันท์และคุณสศินิพามากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับ ในคลิป Vanguard Zero วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับผมกับการจัด deck นะครับของใหม่เพิ่งออกกันในเดือนมิถุนายนนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับนะวันนี้จะเป็น clan ของ Dimension Police นั่นเองนะครับนะรอบนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ายังอยู่กับสายจีเกนหรือหุ่นยนต์ต่างมิตินะแต่จะเปลี่ยนแบบค่อนข้างจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับโอเคมาเริ่มกันเลย ตัวเริ่มครับเราจะใส่ไปในตัวบวก 5,000 เนี่ยนะครับนะเข้า soul บวกพลัง van 5,000 โง่ๆดื้อๆนี่แหละนะครับที่เพิ่มเข้ามาครับเกรด1ไดไคเซอร์เกตเตอร์นะครับซึ่งไอไดไคเซอร์เกตเตอร์เนี่ยมันเปลี่ยนเทคจากการ์ดจริงไปพอสมควรนะครับการ์ดจริงเนี่ยมันต้องบอกว่า vanguard เราเป็น Dimension Robo เป็น Dimension Robo ที่ชื่อว่าไคซาร์นะครับผมต้องเป็น van ตัวนั้นเท่านั้นแต่อันนี้คือมันบอกว่าเป็นใครก็ได้นะครับแล้วก็นำตัวมันเข้า soul แล้วก็หาตัวไดไคเซอร์มา ride ได้เลย ตัวนี้แม่งโคตรดี จริงๆเราเริ่มก่อนเรา superior ขึ้นไปเลยก็ได้เพราะมันไม่ได้กำหนดเกรดอยู่แล้วนะครับนะพอเราเริ่มก่อนปุ๊บ ride เกรด1 turn หน้า ride เกรด2เรากลายร่างขึ้นเกรด3ไปได้เลย โคตรเจ๋งไดไคเซอร์เกตเตอร์นะครับแล้วก็จะใส่แมงสาบไว้4ใบนะครับแมงสาบมาไว้ soul blast จั่วได้ตัว deck มันของขาดมือจริงนะครับ PG ครับติดจิเกน4ใบเสือตัวเดียวคือเกรด1อ่ะที่มันค่อนข้างว่างใครจะไม่ใส่เสือก็ได้นะครับเสือจริงๆถามว่าใส่มันคุ้มไหมก็เฉยๆนะครับบางคนบอกเฮ้ยพี่เนี่ยมันเตะตัว rear เข้า soul ไปได้อย่างเงี้ยไปใส่พวกไดมารินพวกไอขาหุ่นที่มันบวกพลังได้ไหมได้นะ อันนี้เราจะชอบเกรด2ครับตัวใหม่เลยไดบาเลตครับนะเข้า soul van บวก 4,000 นะครับแล้วก็ถอดตัวมันออกจาก soul นะครับนะ ถอดตัว counter blast 1ถอดตัวมันออก soul ครับตีฮิตยิงเกมนี้ตีฮิตอยู่แล้วครับยังไงก็ได้ยิงนะครับผมแล้วก็ เจ้านี่นะครับไดฮาร์ดนะครับผมไดฮาร์ดเนี่ยเมื่อตีฮิตเท่ามันพลัง 1,300 นะครับผมหรือมากกว่านะครับนะเมื่อเสร็จการโจมตีนะครับทิ้งการ์ด Dimension Robo เกรด3บนมือ1ใบนะครับหาเกรด3ที่ติดชื่อว่าจิเกน1ใบมา ride นั่นเองก็อันเนี้ยคือมันดึงตัวอะไรขึ้นมาก็ได้ เราทิ้งตัวอะไรไปก็ได้ แล้วก็เทคเกรด3รอบนี้ค่อนข้าง work ด้วยนะครับต่อมาครับไคซาสนะครับไคซาสคือตัวนี้แหละไคซาสจริงๆมันถามว่าจำเป็นขนาดนั้นไหมจะไม่จำเป็นนะแต่ว่ามันมี combo ให้มันแอบเล่นได้ก็เลยเอามาติดไว้ก่อนแล้วกันนะครับสุดท้ายที่มันเหลือตัวหนึ่งใครจะใส่อะไรก็ได้ เราจะใส่ไดไฟเตอร์ก็ได้ หรือว่าจะไปใส่ไดดากอนก็ได้ครับที่มันเหลือ มาที่เกรด3ครับเกรด3เรามองว่าประมาณนี้ดีที่สุด ประมาณนี้ดีที่สุดในกับวิธีการเล่นของเรานะใครไม่ชอบก็แล้วแต่ก็จะมีน้องส้มครับน้องส้มเนี่ยมันเล่นกับไคซาร์ดได้นะครับผมถ้าสมมติว่ามันไม่มีอะไรจะ ride จริงต้อง ride เป็นไอ้ส้มจริงเนี่ยนะครับก็ พอ ride ลงมาพลังมันก็บวก 5,000 มันก็บวกคีเลยนะครับง่ายๆแค่นี้เลย แต่ทีเนี้ยไอ้น้องส้มเนี่ยมันมีวิธีการใช้อยู่ 2 ประเภทนะครับคือ 1 คือเราไม่สามารถ ride เป็น ไดไคเซอร์ได้หรือว่า break ride ได้ ถ้า ride เป็น Daikaiser ไม่ได้นะครับ ก็คือพอเรา limit break 4ปุ๊บ เราดึง rear 1ใบเข้า soul เลยนะครับ แล้วก็หาเกรด3มา ride นะครับ ก็เวลาหาเกรด3มา ride มันจะหา Daikaiser มา ride แต่วิธีการนี้มันต้องเล่น combo กับไค ชาโดไคเซอร์พอเราหาพอตัวไอ้น้องส้มอ่ะหาเกรด3มา ride เอาตัว break ride ลงมา ride เสร็จใช่ป่ะเอาชาโดไคเซอร์เอาเข้า soul แล้วก็หา ไดเกต Daikaiser ก็คือร่าง cross ของไดไคตัว break ride แหละลงมาทับอีกทีก็ได้ ตัวนี้เลยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งนะครับ จริงๆเอาลงมาเนี่ยจาก deck ปุ๊บมันก็บวก 5,000 นะครับ จริงๆจะไปหาตัวมันลงมาทับตัวมันก็ได้นะครับนะอันนี้ก็เป็น trick นิดนึงสำหรับตัวมันแล้วก็เมื่อเวลามัน ลงเมื่อเวลามันกด skill เสร็จปุ๊บอะมันก็จะเก็บเกรด3จาก drop soul 1ใบด้วย เพราะค่อนข้างดีนะ เพราะว่า trigger มันเกรด3ไงพอมันเวลาเช็คปุ๊บเจอ trigger มันก็ตกลงมาอยู่แล้ว อันนี้ก็ช่วยเก็บคืนเข้าไปได้ด้วยนะครับ ต่อมาครับ Daikaiser ครับ ตัวนี้จริงๆ เราก็ไม่ใส่เต็มเราใส่แค่ 3 ใบนะ ถามว่าทำไมถึงใส่ 3 ใบนะครับ เพราะว่าถ้ายืน van ตัวแรกไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ มัน skill มันอะเอามาเล่นกับ break ride มันเอามาไว้เตะ PG แค่นั้นเองนะครับมาเช็คลึกๆเตะ PG นะครับผม แต่ถ้าเวลามันตีเกิน 15,000ปุ๊บ มันก็บวก1มันก็จะหงาย dam ให้ด้วยแค่นั้นไม่มีอะไรมากครับ มา cross ride มาทำแค่นั้น ถ้าไม่มี break ride ตัวนี้จะยืนโง่เราเลยใส่ไว้น้อยมาก สุดท้ายครับ ชาโดไคเซอร์นะครับชาโดไคเซอร์จริงๆ text van ช่างแม่งเลยครับ ไม่มีความจำเป็นเลยนะครับ แต่ว่า text ในช่อง rear มันเก่งนะครับผมก็เอาถ้า van เรานะครับผมเมื่อ ถ้า vanguard เราเป็น Daikaiser เห็นปะมันบอกแล้วเป็น Daikaiser เอามันเข้าสู่ soul หา เกต Daikaiser จาก deck ลงมาแล้วก็เก็บเกรด3ตัวนี้มันค่อนข้างเก่งอย่างที่บอกไป work สุดๆนะครับนะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Daikaiser 4ใบ อันนี้มันจำเป็นอยู่แล้วแหละนะครับ โดย trigger ที่แนะนำเราใส่ดอ9เลยครับ deck ขาดของโคตรหนักนะครับขาดของโคตรหนัก deck มันจะแบบกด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 ไปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะไม่มีคีนะ อาจจะไม่เหมือนตอนไดยูชะไดยูชะจะมีคีดีกว่า แต่อันนี้จะไม่มีคีหรือถ้าใครไม่ชอบดอ9จะเป็นคี4ดอ5ก็ได้ แต่ว่าแนะนำว่าดอเยอะๆจะดีกว่านะครับตัว deck มันวิธีการเล่นเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปคือมันจะกดขึ้นเร็ว ถ้าเราเริ่มก่อนเนี่ยแล้วเรามีแค่ Daikaiser เกตเตอร์ปุ๊บเราสามารถเอาตัวมันเข้า soul ขึ้นเกรด3ขึ้น break ride ได้เลย แต่ถ้ามันเกิดขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับยังตัวมันเองยังสามารถแปลงร่างเป็นไคซาเป็นน้องส้มได้นะครับนะน้องส้มก็แปลงร่างเป็นเบรกได้นะครับนะหรือว่าไม่มีตัวเบรกถ้ามีไดชาโดไอ้ถ้ามีชาโดไคเซอร์อยู่ก็สามารถชาโดไคเซอร์ไปเรียกเกต Daikaiser ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะตัว deck มันเล่นไม่ยากเล่นไม่ยากจริงๆนะครับผมนะเล่นง่ายเลยเล่นคล้ายๆการ์ดจริงด้วยซ้ำมีตัวไว้เก็บเกรด3ด้วยนะครับนะแล้วก็หลักๆก็จะมีลูกเล่นนิดหน่อยกับการที่ถอดแมงสาบมาตีฮิตจั่วนะครับผมหรือว่าถอดไดบาเลตมาตีฮิตยิงอย่างแค่เนี้ยนะครับนิดหน่อยแต่ว่าตัว deck มันเอาจริงๆเนี่ยเล่นยังไงก็จะไม่ค่อยหลุด ตัวเลยเพราะว่าเนี่ยอย่างที่เห็นคือมี Daikaiser Daikaiser ทำให้ไม่หลุดตัวได้ หรือมีไดฮาร์ดไดฮาร์ดก็ทำให้ไม่หลุดตัวได้นะ เอาจริงๆนะครับนะแล้วก็เลือกตัวที่จะ ride ได้ด้วยวางแผนในการเล่นได้ ถ้าต้องการจะกดคีย์อย่างเงี้ยเราไม่ได้อยาก ride เป็น Daikaiser เรามีไดฮาร์ดอย่างเงี้ยจบ turn เรา ride เป็นน้องส้มก็ได้แต่ว่าก็ turn หน้ามันก็ไม่มีพลังมันไม่ถึง 15,000นะครับอาจจะถอดด้วยไดบาเลตไปก็ได้นะครับนะแล้วก็ วิธีการเล่น deck เนี้ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะ มันจะคล้ายๆ deck reverse แต่ว่ามันจะกดคีย์หนักไม่เท่า deck reverse นั่นเองนะครับอาจจะแบบไปหวังพึ่งกับการเตะการ์ดซะหนักพอสมควรมันเป็น deck เตะการ์ดนั่นแหละนะครับโอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ถือว่าเป็น deck ที่ออกมาใหม่ครับก็ หาของเพิ่มก็ไม่หนักมากอันนี้หัว rare อันนี้ double rare อันนี้ triple rare double rare หาไม่หนักมากยังพอแบบ craft กันไหวเปิดซองกันได้อยู่นะครับก็ประมาณนี้ครับผมนะถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe ลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆจากช่องเรานะครับอยากสนับสนุนเราสมัครเป็น Trap Member ได้เพียงเดือน35 บาทนะครับผมนะแล้วก็ฝากร้านด้วย TRAP Shop ครับสนใจสินค้า Vanguard ภาค V สั่งได้นะครับ TD ยังมีตอนนี้เปิด PVBD02 อยู่นะครับสามารถสั่งกันได้ฝากแฟนเพจด้วยผม VFT by TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ